ตอนนี้ จะมาอัปเดต
จะเอาฮาหรือจะเอา เอาฮาจะเอาฮาก็บอกได้นะ เดี๋ยวผมจัดให้สักฮาสองฮา
มาอัปเดตตอนขากลับแล้วนะคะ ทุกคนอิ่มกันหมดแล้ว อิ่มหนำสำราญ
ไม่อิ่มก็แย่แล้วค่ะ เพราะว่าแป้งนมย่างเจ็ดจาน
จะจบคลิปแล้วค่ะ คนละขับว่าไง
ว่าเราต้องปิดคลิปวันนี้นะคะ
ก็เป็น ความสุขที่เราได้มา enjoy กันนะครับวันนี้ก็ รู้สึกดีมากครับ
ไม่มี ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลานะคะ จากกันก่อนเพื่อพบกันใหม่
อะไร อะไรการชนตำรวจ
ดีครับ
นะคะ
ก็อยากจะให้ทุกคนลอง มา ทำอะไรแบบที่เราไม่เคยทำดู ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรยังไงครับ สำหรับผมก็
ถ้ามันเป็นยังไงก็บอกด้วย
ฝากติดตามกันด้วย ฝากติดตามกันด้วยแล้วกัน
ค่ะ
อาจจะเป็นคลิปแรก
ลองติดตามดูนะครับแล้วคุณจะได้เสียงหัวเราะแบบเมื่อกี้แล้ว
อืม
ค่ะ จบคลิป
กด
แป้ง
เดี๋ยวค่อยปะ
แป้ง
subscribe
กันใหม่เนาะ
นมย่าง
กดกระดิ่ง
ค่อยปากันใหม่ โอเค
ไว้เรามาอัปเดตกันในคลิปหน้า
ไว้อัปเดตกันใหม่โอเค บาย
เจอกันใหม่นะคะคลิปนี้อร่อยมากอิ่มขนาด
บาย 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 บายบายโอเค
ที่หมอกันนะ
โอเค
食べた。もうお腹いっぱいだよ。
โอเค
はい。